อีกเรื่องหนึ่งที่รายงานเกือบทุกวันเช่นเดียวกันคือเรื่องของวงการสงฆ์ครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุสยิวเกิดขึ้นกับนักธุรกิจสาวรายหนึ่งครับออกมาร้องกับสื่อมวลชนบอกว่าเรื่องนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุดครับเป็นถึงเจ้าอาวาสนะครับมาหยิบยืมเงินเพื่อไปทำกิจของสงฆ์ส่วนหนึ่งแล้วยังส่งข้อความแชททางไลน์เชิงชู้สาวเอาแบบว่าเห็นข้อความแล้วสยิวครับ นี่คือข้อความหลักฐานแชทไลน์ครับที่นักธุรกิจสาววัยสามสิบหกปีเอามามอบให้กับสื่อมวลชน โดยบอกอย่างนี้ครับบอกว่ารู้จักกับพระรูปนี้มานานแล้วนะครับเพราะว่ามาจำวัดที่สำนักสงฆ์ใกล้กับบ้านของคุณแม่ในจังหวัดชุมพร ก็คิดว่าพระรูปนี้จะมองเธอเป็นเหมือนลูกศิษย์ครับพระก็เลยบอกว่าไหว้วานให้เธอไปทำกิจนิมนต์ต่างๆไปทำธุระตามที่พระท่านไหว้วานไว้ ก็คิดว่าเออทำบุญให้กับพระสงฆ์ก็คงไม่น่าจะเสียหายอะไรส่งเสริมพระพุทธศาสนากันไปจนกระทั่งพระรูปนี้ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในตัวเมืองชุมพร แล้วพระรูปนี้ก็พยายามโทรศัพท์มาพูดคุยแต่ไม่ใช่พูดคุยไหว้วานให้ไปทำกิจต่างๆนะครับแต่พูดคุยในเชิงชู้สาวครับ ล่าสุดบอกถึงขั้นอย่างนี้บอกว่านอนฝันถึงฝันว่ามีความสุขมาก อยากจะกอดให้ตายคาอก อยากจะจูบให้ตายคาปาก
อืม
อืม
นี่พระเหรอเนี่ย
นี่ขนลุกเลยอ่ะอ่านไปยังขนลุกเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปฟังเสียงกันดูครับ
อืม
ตัวเราเองเนี่ยการที่เขาใช้พฤติกรรมแบบนี้ ชู้สาวก็จริงๆแล้วก็ น่าจะน่าจะออกจากผ้าเหลืองนะแล้วก็ให้มาอยู่เป็นบุคคลธรรมดาดีกว่าการที่คุณอยากจะพูดแบบนี้ใช้ใช้คำพูดลักษณะแบบนี้กับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ย มันคุณจะต้องเป็นฆราวาส
ใช่ครับเนี่ยคฤหัสถ์ยังคิดอย่างนั้นเลยนะครับเธอยังคิดอย่างนั้นเลยแหละเอาล่ะแล้วจากการพูดคุยกับนักธุรกิจสาวรายนี้เองก็บอกว่าเธอก็ไปสอบถามญาติโยมต่างๆหลายต่อหลายคนนะครับก็ทำให้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเจ้าวาดรูปนี้เองมีพฤติกรรมแบบนี้กับหญิงสาวคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เธอก็เลยไปรวบรวมข้อความแชทเพื่อเข้าแจ้งความแล้วก็ร้องทางศูนย์ดำรงธรรมนะครับทีมข่าวของเราพอทราบข่าวเรื่องนี้ก็เดินทางลงไปยังพื้นที่วัดดังกล่าวเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปพระไปพบกับพระรูปที่ถูกกล่าวหาอยู่ด้วยสภาพแบบนี้คุณผู้ชมครับนี่ฮะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ฮะ
แขนด้านซ้ายลีบเท้าทั้งสองข้างบวมจากภาวะเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
แต่ยังสามารถพูดคุยได้นะครับแต่ว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ท่านยอมรับว่าทักแชทไปบอกรักและพูดคุยเชิงชู้สาวกับหญิงคนนี้จริงๆ
อืม
แต่เป็นการพูดแบบทีเล่นทีจริงอ่ะ
ครับ
บางช่วงที่ทำไปเพราะว่าขาดสติจากอาการป่วยพระท่านบอกอย่างนั้นครับแล้วก็อ้างว่าที่ทำพฤติกรรมแบบนั้นก็เพื่อต้องการเรียกร้องความสนใจจากสังคมให้มาดูแลตัวเองที่ป่วยติดเตียงนานกว่าเจ็ดปีหน่อย เรียกร้องกันแบบนี้
ครับ
อืม
อืมตรวจสอบกันหน่อยนะฮะเพราะว่าประโยคที่พี่บ๊อบบอกเนี่ยต่อให้เป็นฆราวาสเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดเลย
เนาะ
อืม
ลักษณะมันก็เหมือนกับคุกคามทางวาจาเหมือนกันนะ
ครับครับ
ลักษณะนะ
ชัดเลยอะค่ะ
ครับ
อืม